ทีนี้จริงๆแล้วตอนแรกแผนของเราคืออีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์ว่ายน้ำเราจะเอาแก๊งชุดว่ายน้ำไปแต่ว่ามันข้ามอีเวนต์โดโรธีไงเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนแผนผมจะไม่เอาแก๊งชุดว่ายน้ำมาวันนี้โดโรธีต้องได้แก้แค้นเราจะเอาไลแลบมากันโดโรธี revenge มาพร้อมของเพื่อนจริงไลแลบเป็นทีมที่ผมชอบที่สุดนะมันเล่นสนุกอ่ะมันกว้างจัง อันนี้คืออะไรอ่ะ อินวีเหรอ โอ้โหเอาละเรามีงานหยาบละโดโรธีต้องการเพื่อน อ๋อ อ๋อเอาเพื่อนขี่ได้เหรอเฮ้ย ไม่ทันนะไม่ทันนะ ว่าเราไม่ทันแตก มันโดดเข้าทีเดียวโอเคเอาใหม่ ด่านสองก็แตกแล้วเกลียดตัวอินวีตัวยืนพื้นเรายิ่งน้อยๆอยู่ล่องหนอะไรไม่เหยียบระเบิดด้วย หรือไม่ใช่งั้นอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว มันล่องหน เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันอ้อมตรงนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยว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 มันมีเลี้ยวกลับมันเบรดนี่มันจะไล่สามเป้าไม่เป็นไร ตั้งหัวมันก่อน ปล่อยมันไหลไปข้างบน อะ หมอเราต้องการหมอเพิ่ม เราต้องการตัวหมอเพิ่ม ก็อันนี้เราต้องเปลี่ยน เราไม่มีคนจะลงอะ ร่างแยกหายพอดี หยุดหยุดหยุดมันแรงเหลือเกินโอ้มันแรงมาก ไม่ได้แตก แตก เอ้ข้างล่างนี่มีปัญหาละ ตัวทีตาย ตายตายอีกแล้ว หมอหมอหมอช่วยด้วย ตายอีกแล้ว แบบนี้ตายอีกคน ตายคน ตายหมดหมู่บ้านแล้วตอนนี้ ทำอะไรได้บ้างโอเคอย่างน้อย แมกเกลนก็เบรกได้ เอาละด่านแปด มาดูกัน มันต้องหันมูซีดไปทางไหนแล้วข้างบนเราจะเจอใคร อ่าฮะ งั้นเราก็ต้อง แบบนี้ดิ อ่ะเจาะกรอบไปหนึ่งข้างล่างเป็นไงบ้าง มีคนตายหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว มีระเบิดด้วยเหรอ โอ้ยติดระเบิดตัวทีแป๊บนึง เอ้า ไม่ทันอีกแล้วเนี่ย ว่าผมไม่ทันอีก ผมเจาะไม่ทัน มันต้องรีบทำ damage ตอน skill บอสนะ ไหวปะ มูซิด ไม่ไหว หมายถึงซาเลียนี่ไม่ไหว ไม่ไหวเฉยเลย เราต้องมีคนมาช่วยเติม damage นะ เพราะแค่นี้มันไม่พอ เผา เอาเลยเผามีคนแตกหนึ่ง เอาเลยครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองแล้วมูสิตเจาะแรงด้วยนะพลังร่างแยกเอาเลยตบมันตบมันมูสิตตบมันตบมันตบเข้าไปตบเข้าไป ตบเข้าไป ไม่ถึงแล้วเนี่ย โอ้ my god อ่ะ ทีนี้ตรงนี้มันกลายเป็นอันนี้หมดใช่ไหม ไม่ได้มันช้าไปเราอาจจะต้องเคลียร์ให้มันเป็น stage 2ตั้งแต่ข้างบนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกับมันอีกทีข้างล่าง เอาเลยกระทุ้งมัน จับมันเลย จับมันเลย จับมันไว้ จับมันไว้มูสิตเอาเลย อย่าให้มันมีปากมีเสียงได้ตบมันไปตบไปตบมันไป ตบมันไปอย่างนั้นนั่นแหละ ตบไป ตบไปเพี้ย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  อีฟิตข้างล่างซาเลียหันขึ้นบนก็ได้นะ น่าสนใจน่าสนใจเอาเลยมูสิตตบมัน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 เข้าไปตบมันเพี้ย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  อ่ะเปลี่ยนตำแหน่ง stun lock stun lock โอเคอย่างน้อยได้หนึ่ง ตรงนี้มันมี อ่ะเดี๋ยว กับดักโดที โอเคจ่าย damage ไป slow อ่ะนี่คืนไปให้หมด เดี๋ยวต้องรอให้มูสิตได้ stun lock เนี่ยอย่างเงี้ย base damage ไม่มีฟิตขวางตรงนี้ไว้หน่อย คือตอนเนี้ย damage มันมาจากมูสิตล้วนๆเลย ชิบหายละ DPS หลักเราตายไม่เราตายทุกคนไม่ใช่แค่ DPS เราตายเราตายทุกคนต่างหาก เดี๋ยวมูสิตโดนตรงนี้ตาย โอเคมาต่อวันหลังครับ ลืมหมออยู่ไหนเดี๋ยวหมอลงตรงนี้ก่อนอัด damage เข้าไป ไม่ต้องถอนมูสิตอย่างเดียวนี่หว่า เดี๋ยวมันฟื้น เดี๋ยวมันฟื้น พอมันคืนชีพปุ๊บมันไปเลยเราต้องอัด damage ตั้งแต่ตอนนี้จริงๆไอเดียของแมกเกนแลนไม่ถูกต้องเป็น skill นี้ปะน่าจะต้องไป freeze มันไว้ให้มูสิตค่อยๆ drop ไป แล้วก็ slow ไว้เราขึ้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยหาหมอให้อีฟิตโอเค เราก็ slow ตรงนี้อีก แล้วก็เผาแล้วก็ heal เปิดล่าง ตีอัด กด damage เข้าไป เสริมการ slow เข้าไป เฮ้ยซาเลียตาย มันเยอะเกินไปเยอะเกินไปตรงนี้เดี๋ยวต้องมีใครสักคนไปกันบ้านก่อน หาคนไปกันบ้านแป๊บ เราถอยกลับมาเล่นข้างในดีกว่า ตรงนี้อะแต่ว่าอีฟิตมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า เอาเผาไปเลย ล็อกเป้าล็อกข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 าไว้ก่อนล็อกขาไว้ก่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น่าจะพอได้น่าจะพอได้ มีคนตายอีกแล้ว ไปเปลี่ยน position แล้วก็ สิทธิ์ลองดูลองดูลองดู ตัวจริงตัวจริงก็ลงไปเผื่อไว้ เฮ้ย อัด damage ลงไปได้ปะ ไปเลยไหมหรือว่ายังไง ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มั้งได้อยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้อยู่ได้อยู่โอเคตรงนี้อัด damage ลงไปเผา slow หน่อย แม็กเกลนทำอะไรสักอย่างเผามันดิฟิตเดี๋ยวรับผิดชอบเองตายชิบหายฮิวมีฮิวเท่าไหร่เอามาให้หมด เติม มีอะไรมีอะไรใส่ให้หมดมีอะไรใส่ให้หมดใส่เข้าไปอัด damage อัด damage อัด damage เราต้องได้แหละ อัด damage เข้าไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง เบเยอร์อะเติม มีใครมีอีกมีใครมีอีกมีใครมีตัวตนอยู่บนโลกนี้อีกเอามาเติมเอามาเติมเอามาเติมตาย หมอหมออยู่ไหนหมอ หมอ ไม่มันจะมาจบแบบนี้ไม่ได้ หมอไอ้นี่เทล เอา Killing Zone Deploy
This will be
slow หมออยู่นี่ ปิดค่อยๆเผาไปค่อยๆเผาไป เออเผา
Drink all you want. Nobody cares.
MVP แมกเกลนมูสิตแมกเกลนแบกชิบหายโอ้ต้องยกเครดิตให้2ตัวนี้ โอเค ได้ ผ่านเราทำได้ possible สมเป็นทีมที่ผมชอบที่สุดทีมไลน์แลบเนี่ย
Perfect calculation.